อ่าขบวนที่เก้าศูนย์หนึ่งนะครับผม จอดที่ กราบสวัสดีด้วยนะครับอยู่กับผมช่อง Max Puttipong นะฮะวันนี้นะครับผมมาอยู่ที่สถานีรถไฟชุมทางบางซื่อนะฮะก็วันนี้ผมจะมารอถ่ายขบวนพิเศษรถจักรไอน้ำนำเที่ยวนะฮะขบวนที่เก้าศูนย์หนึ่งกรุงเทพไปทางอยุธยานั่นเองวันนี้เป็นวันที่ยี่สิบสามตุลาคมนะครับผมวันปิยมหาราชนะฮะปีสองพันห้าร้อยหกสิบหก ก็นี่เป็นบรรยากาศด้านหลังเดี๋ยววันนี้ผมจะมาเก็บบรรยากาศเต็มอิ่มที่ชุมทางบางซื่อกันบ้างนะฮะหลังจากเราชมบรรยากาศที่หัวลำโพงกันไปแล้วนะทุกคนนะอันนี้ก็เป็นบรรยากาศที่ ชุมทางบางซื่อนะทุกคนนะ วันนี้ยี่สิบสามตุลาปิยมหาราชนะครับผมก็มีทาง เอฟ ซี คนรักรถไฟแล้วก็คนที่ชอบเที่ยวในเส้นทางรถไฟนะฮะมารอดักถ่ายจากไอ้น้ำกันด้วยนะครับผม อ่าตอนนี้ แปดโมงสามสิบหกนาทีนะทางสถานีก็ได้ประกาศให้ ผู้โดยสารระมัดระวังนะครับผม
ขบวนรถเที่ยวต่อไปเป็นขบวนรถพิเศษรถจักรไอน้ำขบวนที่ เก้าศูนย์หนึ่ง กรุงเทพอยุธยาจะนำขบวนรถเข้าจอดเทียบในชานชาลาที่สามครับ
ขบวนรถมาแล้วนะครับผมในชานชาลาที่สามนะครับผม ขบวนพิเศษที่เก้าศูนย์หนึ่งกรุงเทพอยุธยานะฮะ แปดนาฬิกาสามสิบแปดนาทีนะฮะ
เขาบอกว่าจะมีบริการอย่างดีนะฮะพร้อมอาหารด้วยนะครับ มีอาหารด้วยใช่ไหม
อ่าขบวนที่ เก้าศูนย์หนึ่ง นะครับผม จอดที่ ชุมทางบางซื่อนะฮะ ตอนนี้ แปดนาฬิกาสี่สิบสองนาทีแล้วนะครับผม อันนี้เป็นบรรยากาศนะครับผม ประชาชนมารอถ่าย รูปจักรน้ำกันค่อนข้างเยอะเลยนะฮะ
ขบวนรถพิเศษรถจักรไอน้ำขบวนที่ เก้าศูนย์หนึ่ง กรุงเทพอยุธยา เมื่อออกจากสถานีชุมทางบางซื่อไปแล้ว จะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานีรังสิตเป็นสถานีต่อไปครับ
ขบวนที่ เก้าศูนย์หนึ่ง ออกจาก ชุมทางบางซื่อนะฮะ ตรงจุดนี้นะครับทุกคนเป็น สถานีรถไฟบางเขน อ่าเก่านะฮะตอนนี้ไม่ได้ใช้บริการแล้วนะครับผม วันนี้มีขบวนพิเศษรถจักรไอน้ำนะฮะ กรุงเทพปลายทางอยุธยาขบวนที่เก้าศูนย์หนึ่ง วิ่งนะครับผมก็จะมีเจ้าหน้าที่มาอำนวยความสะดวกให้กับประชาชนที่ อ่ามาถ่าย รถไฟด้วยแล้วก็ดูแลความเรียบร้อยด้วยนะฮะ อ่าก็จะมีรับห่วงนะครับ อ่าเห็นเจ้าหน้าที่ถือห่วงนะฮะ เรามาดูวิวโฮเวลเราด้วยนะฮะ อ่า อันนี้ก็เป็นอีกมุมหนึ่งที่ผมยังไม่เคยมาถ่ายก็เลยมาถ่ายนะครับผมไม่ได้มีเจตนาอะไรไม่ดีนะฮะ มาแล้วนะครับผม ขบวนพิเศษที่เก้าศูนย์หนึ่ง นำเที่ยวในวันปิยมหาราชนะฮะ ก็ไม่ได้วิ่งขึ้นข้างบนนะครับผมขึ้นไม่ไหวนะฮะวิ่งข้างล่างดีกว่าสบายใจนะครับผมให้ปู่แกเบาแรงด้วยนะครับปู่ทวดนะฮะ รถจักรไอน้ำเป็นแปซิฟิกหมายเลขแปดสองห้าแปดห้าศูนย์นะครับผมอ่าก็รับห่วงนะฮะ ข้างหลังนี้เป็นตู้โอท็อปนะครับผมตู้พิเศษ ก็สถานีต่อไปจะไปจอดเช็คที่ดอนเมืองก่อนนะครับผมและเดินทางต่อไปยันบางปะอิน ขบวนที่ตามรถจักรน้ำนะครับผมเป็นพอประคองนะฮะ รถกระติกน้ำคุณปู่นั่นเองที่เราเรียกกันนะฮะ ก็เป็นรถ เติมสารนะครับ พอไปถึงอยุธยาเขาก็จะเติมสารให้กับ รถจักรไอน้ำหรือเติมน้ำนั่นเอง อ่า ปู จี เค นะครับผมคอคลอเป็นพี่เจี๊ยบนั่นเองนะฮะ อ่าวันนี้ได้เจอพี่อุ๋ยด้วยเออดีใจครับดีใจ ก็ต้องจอดรอสัญญาณก่อนนะฮะ ก็ปัจจุบันนะครับสถานีบางเขนข้างล่างนี้นะรางเดินรางพวกนี้นะฮะ ก็จะมีวิ่งพวกรถสินค้าขบวนรถต่างๆพิเศษต่างๆที่ไม่ได้อยู่ในตารางนะครับผม ขบวนจะเป็นรถโดยสารนะฮะข้างล่างก็จะเป็นพวกรถสินค้ารถพิเศษอะไรแบบนี้นะฮะ ไม้กั้นที่ซุ้มอ่าบางเขนนะครับผม ก็ลงแล้วนะฮะ ให้พอประคองผ่านนะครับ อ่าสองหกหนึ่งนะครับผมเข้าจอดที่บางซื่อ
ชานชาลาที่สองโปรดระมัดระวังอันตรายจากขบวนรถด้วยครับ หรือใกล้ถึงชานชาลาที่สองโปรดระมัดระวังอันตรายนะครับ
รถจักรเป็น จี อี เอ สี่ห้าสองสามนะฮะ ขบวนนี้ไปหัวหินนะครับทุกคน อันนี้ก็เป็นบรรยากาศที่ ชุมทางบางซื่อ ขบวนเที่ยวร่องนะครับผมขบวนที่สองศูนย์แปดนะฮะต้นทางนครสวรรค์ปลายทางสถานีกรุงเทพหัวลำโพง สิบนาฬิกาสิบแปดนาทีนะฮะ รถจักรขบวนมาเป็น จี อี เอ นะครับผม ก็เข้าจอดในชานชาลาที่สี่นะฮะ บรรยากาศที่บางซื่อนะครับตอนนี้ก็ได้มีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงทำชานชาลา ยกระดับขึ้นมานิดนึงนะครับผม ก็ประมาณนี้เดี๋ยวฝั่งทางชานหนึ่งชานสองก็จะมีการทำเหมือนกันนะครับ มาแล้วครับผมขบวนที่สองศูนย์แปดรถจักรเป็น จี อี เอ สี่ห้าห้าแปดนะครับผมทำขบวนมา จี อี เอ สี่ห้าห้าแปดนะครับ ไป บ๊ายบาย <laughs> บ๊ายบายครับ ตอนนี้เป็นบรรยากาศที่ชุมทางบางซื่อนะครับผู้โดยสารก็ขึ้นลง เยอะอยู่นะฮะ คึกคักคึกคัก อ่า อ่าบางซื่อก็ยังมีผู้โดยสารขึ้นลงนะครับผมแล้วใช้ในการโดยสารอยู่นะครับรถไฟธรรมดารถไฟชานเมือง จะเข้าจอดที่ด้านล่างนะฮะ ส่วนรถเร็วรถด่วนและรถด่วนพิเศษนี้จะไปจอดที่ด้านบนนะครับผม อ่าเสียงเครื่องรถจักรนี่แบบบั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 บเลยนะ ชอบจริงๆไอ้เสียงนี้ นึกถึงพวกรถ chopper อะไรแบบนี้ แต่อันนี้มันจะดังแบบบุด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 หน่อย อ่า สถานีต่อไป สามเสนนะครับผมแล้วก็ปลายทางกรุงเทพ บุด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 ไปเลย ไปได้ ตัวโดยสารเข้ากรุงเทพสองบาทนะครับขบวนนี้ เขาบอกแล้วอัพปิ้ว อ่า มาแล้วครับผมสองศูนย์แปด